สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Mother and Care Onair คู่มือแม่ดูแลลูกรัก เรามีนัดกันทุกเช้าวันอาทิตย์ทาง Mango ที วี กับฝันเช่นเคยนะคะ วันนี้ค่ะ รายการของเรายังเต็มไปด้วยเรื่องราวและสาระดีๆสำหรับคุณแม่ ส่วนตอนนี้ไปชมไฮไลท์กันก่อนค่ะ
ขนมส่วนใหญ่ในปัจจุบันเนี่ยเป็นสาเหตุอันหนึ่งที่ทำให้เด็กๆบ้านเราเนี่ยอ้วนมากขึ้น
เขาต้องเสียเวลาไปกับสื่อเหล่านี้ซึ่งก็ส่งผลต่อสุขภาพของเขาด้านต่างๆมากมาย
ให้เขาได้ทำอะไรสิ่งที่เขาชอบอะค่ะเขาอยากเรียนอะไรเราก็จะพยายามผลักดันให้เขาถึงที่สุดนะคะถ้าเขาไม่ชอบอะไรก็พยายามจะสอนให้เขาเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันนะคะ
พูดถึงเรื่องของความรักแล้วนะคะ คงไม่มีอะไรยิ่งใหญ่ไปกว่าความรักของแม่ค่ะ
พอเรามีกำลังใจแล้วเนี่ยคนอื่นเห็นถึงความพยายามของเรา เขาก็สร้างปาฏิหาริย์ให้เกิดขึ้นได้
มาถึงช่วงแรกของรายการกับช่วง Story of Love ซึ่งมีครอบครัวที่จะมาเล่าถึงประสบการณ์การสร้างครอบครัวและการเลี้ยงลูกมาแชร์กันนะคะ วันนี้ค่ะฝันมีเรื่องราวความรักของครอบครัวน้องไอราและน้องไอรีน มาติดตามกันได้กับช่วง Story of Love ค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ผมช้างนะครับ
แอร์ค่ะ
เป็นครอบครัวของน้องไอราและไอรีนะครับผม
ค่ะแต่งงานกันมาเจ็ดปีแล้วค่ะ
แต่คบกันมาสิบเอ็ดปีแล้วครับ
มีลูกสาวสองคนก็ชื่อไอล่าไอรีนะคะ
ก็ทำงานอยู่ออฟฟิศเดียวกันนะครับแล้วก็ผมก็จะทำย้ายโปรเจกต์ไปเรื่อยๆแต่มีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยก็คือมามาอยู่โปรเจกต์ใกล้กันอยู่ที่ออฟฟิศเดียวกันกับน้องแอร์ก็เป็นเพราะว่าที่บ้านเป็นร้านอาหารเราก็จะชอบเอาซาลาเปาเนี่ยมาแบ่งเพื่อนทำงานที่ที่ที่ทำงานแต่ทุกทีเรามาวางไว้เนี่ยก็จะมีคนกินบ้างไม่กินบ้างแต่มาประทับใจน้องแอร์ตรงที่ว่าแบบเรามาวางปุ๊บน้องเขาแบบเป็นคนร่าเริงอ่ะเขาเห็นเราวางซาลาเปาเขากลัวเพื่อนเขาไม่ได้กินเขาก็จะหยิบไปทั้งกล่องเลย <laughs> วิ่งหยิบไปตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดเธอกินลูกนึงนะเธอกินลูกนึงเธอกินลูกนึงแบบไปเจ้ากี้เจ้าการแจกไปทั่ว
เห็นพี่คนนี้เขาเอาของมาเราก็มีน้ำใจดีนะอะไรเงี้ย แล้วตอนนั้นก็ยังไม่ได้สะกิดใจอะไรเนาะจนเราเริ่มแบบ ไปเหมือนเพื่อนเขาก็มาเป็นเพื่อนเราชวนกันออกไปกินข้าวไปเที่ยวไปดูหนังจนไปดำน้ำด้วยกันไปประทับกันประทับใจกันตอนไปดำน้ำอะค่ะรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่แบบพึ่งพาได้อะ แล้วก็มีทักษะในการใช้ชีวิตอะไม่ไม่จำเป็นจะต้องแบบทำงานเก่งอย่างเดียวคือเขาสามารถเอาตัวรอดได้เริ่มคบหาดูใจกัน
ลงคบหาดูใจกันก็สองปีจริงๆเราก็ทำงานมาด้วยกันว่าแบบว่าผมก็ต้องไปสิงคโปร์ไปก็เริ่มห่างกันนิดนึงแต่ระหว่างนั้นเนี่ยพอกลับมาเสร็จปุ๊บก็มา
อืม เริ่มคบกันจริงจัง
ร่วมคบกันจริงจังคือเราจัดทริปไปญี่ปุ่นด้วยกันเพราะชอบเป็นคนชอบเที่ยวทั้งคู่เราไปที่ไหนเราก็อยากจะซื้อของที่ระลึกกลับบ้านก็ซื้อแหวนให้
อืม
กลับมาดูเสร็จก็ใส่ ก็บอกอืมงั้นพี่ก็ขอหน่อยสิ
หลังจากวันนั้นก็ เออ
อ่างั้นก็แต่งงานกันนะ
ก็ประมาณหลังจากที่เริ่มเริ่มคบกันเป็นเพื่อนกันก็รวมๆก็สี่ปีก็แต่งงานกันอ่าก็วางแผนจะสร้างครอบครัวด้วยกัน
อืม
เริ่มต้นความสัมพันธ์จากเพื่อนร่วมงาน ค่อยๆพัฒนาไปเป็นคู่ชีวิต และการมีครอบครัว เรื่องราวของครอบครัวนี้ยังมีให้ติดตามกันต่อค่ะ ส่วนช่วงนี้ไปติดตามสาระความรู้เกี่ยวกับการเตรียมตัวของคุณแม่มือใหม่ในช่วง New Mom เรียนรู้สู่การเป็นแม่ค่ะ
ในช่วงที่จะมีความเสี่ยงสูงที่สุดน่าจะเป็นช่วงสามเดือนแรกก่อนเนื่องจากว่าอาการแพ้ท้องอาจจะทำให้มีการเวียนศีรษะได้เราจะหกล้มหกลุกได้นะครับเพราะฉะนั้นคงจะต้องจะต้องปรับพฤติกรรมคุณแม่อันดับแรกเลยเรื่องการใส่เสื้อผ้านะครับอาจจะต้องใส่เสื้อผ้าที่ค่อนข้างที่จะพอดีตัวอย่ารัดอย่าอย่าหลวมเกินไปนะเพราะว่าหลวมเกินไปอาจจะไปเกี่ยวโดนอะไรแล้วล้มได้นะครับรองเท้าคงใช้เป็นรองเท้าส้นเตี้ยหรือรองเท้าผ้าใบนะครับเพื่อให้พื้นไม่ลื่นมากนะครับจะได้ลดการเกิดอุบัติเหตุได้นะครับการเดินทางก็เป็นส่วนหนึ่งที่ต้องพูดถึงกันเพราะว่าเดิมเป็นผู้หญิงตัวคนเดียวนะครับนั่งมอเตอร์ไซค์เข้าออกสบายแต่คราวนี้พอเริ่มมีการตั้งครรภ์แล้วถ้านั่งมอเตอร์ไซค์อยู่แล้วเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาคงไม่คุ้มกับทารกนะครับผมก็จะให้หลีกเลี่ยง การเดินทางที่มีความเสี่ยงเช่นการนั่งมอเตอร์ไซค์การนั่งเรือนะครับไว้เปลี่ยนเป็นการเดินทางเช่นการนั่งรถการนั่งแท็กซี่ก็จะดีกว่านะครับส่วนไตรมาสที่สองกับสามก็ต้องระวังในเรื่องของโมเมนตัมก็คือท้องที่โตขึ้นก็จะทำให้การ movement จะลำบากการบิดตัวการหมุนตัวก็จะลำบากแล้วเพราะฉะนั้นให้เดินช้าๆลงนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ถ้าเป็นไปได้จะขึ้นจะลงอะไรให้จับที่ราวไว้ด้วยนะครับในบางครั้งในห้องน้ำผมจะแนะนำว่าถ้าเกิดทำตัวกันกระแทกไว้ได้หรือติดราวในห้องน้ำก็จะช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดอุบัติเหตุระหว่างตั้งครรภ์ได้เหมือนกันในส่วนท่าทางของคุณแม่นะครับตั้งแต่ท่านั่งท่านอนท่าเดินท่าลุกขึ้นอะไรเงี้ยครับส่วนใหญ่แล้วก็จะบอกว่าทำทุกท่าให้เป็นท่า slow motion นิดหนึ่งนะครับเพื่อให้เกิด โอกาสการเกิดอุบัติเหตุต่ำที่สุดนะครับในท่านั่งโดยมากก็ไม่ค่อยมีปัญหาเลยปัจจุบันนี้เราก็ไม่ได้ไปนั่งบนพื้นกันแล้วนะครับเพราะว่าถ้าเราจะนั่งจากพื้นแล้วลุกขึ้นมาอาจจะมีการเจ็บปวดของคุณแม่ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้านั่งบนเก้าอี้ไม่น่าจะมีปัญหาแต่ถ้าสมมติจะต้องไปนั่งบนพื้นผมแนะนำว่าก่อนจะลุกขึ้นก็อาจจะใช้มือพยุงหรือเปลี่ยนเป็นท่านั่งพับเพียบแล้วค่อยลุกขึ้นมาอย่าลุกขึ้นมาตรงๆนะครับส่วนในการเปลี่ยนท่าจากบางทีการเก็บของก้มเก็บของบางท่าน ไม่ยอมย่อตัวลงไปคือก้มลงไปเลยชินกับการที่ที่ไม่ได้ย่อเข่าลงไปเพราะฉะนั้นเวลาจะก้มเก็บของระดับล่างเนี่ยก้มได้แต่ให้ลงไปทั้งตัวเลยแล้วค่อยหยิบขึ้นมาก็จะช่วยลด การบาดเจ็บของกล้ามเนื้อที่อุ้งเชิงกรานได้เหมือนกันนะครับส่วนท่านอนเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยไม่มีความแตกต่างกันเลยจะนอนท่าไหนก็ได้เพราะว่าถ้าเราไปสังเกตดูจริงๆเนี่ยเวลานอนเนี่ยทุกทุกทุกท่านจะมีการพลิกตัวตลอดทุก สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราคงไม่สามารถจะไป fix หรือว่าไปกำหนดท่านอนของคุณแม่ได้แล้วเขาก็ทำวิจัยแล้วว่าไม่ว่าจะเป็นท่านอนตะแคงนอนหงายนอนยังไงก็ตามเนี่ยไม่มีผลต่อปริมาณเลือดที่ไปเลี้ยงทารกนะครับที่ผมเคยเรียนให้ทราบไว้อยู่แล้วนะครับว่าการตั้งครรภ์ก็เป็นแค่การเปลี่ยนแปลงแค่เก้าเดือนของชีวิตเราแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องหยุดทุกอย่างที่เราเคยทำนะครับเพียงแต่ต้องปรับพฤติกรรมต่างๆเพื่อให้สอดคล้องกับแต่ละไตรมาสของของร่างกายเรานะครับเอ่อเพื่อทำให้เกิดความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุให้น้อยที่สุดถ้าคุณแม่ สามารถที่จะปรับพฤติกรรมภายในเก้าเดือนได้นะครับอย่างสมสมบูรณ์นะครับแล้วก็ใช้ชีวิตตามปกติเพียงแต่ว่าทำให้ทุกอย่างช้าลงแค่นั้นก็จะทำให้คุณแม่เนี่ยมีครรภ์ที่ปลอดภัยแล้วก็ทารกก็จะสมบูรณ์แข็งแรงต่อไปครับในส่วนคุณแม่ที่เป็นเป็นคุณแม่ที่ทำงานนะครับแล้วต้อง active ตลอดเวลานะครับก็คงจะต้องมีการปรับบ้างนะครับในคนไข้ในในในกิจกรรมงานที่จะต้องมีการวิ่งหรือเดินตลอดเวลาเนี่ยอาจจะต้องมีการใส่รองเท้าที่มันสบายมากนะครับเพื่อไม่ให้เขาปวดเขาเมื่อยนะครับหรือการกระทั่งลุกลุกเดินเร็วๆหรือการวิ่งเร็วๆก็ต้องระวังเพราะพุงเราเริ่มจะยื่นออกมาแล้วอาจจะไปกระแทกกับมุมโต๊ะไปกระแทกกับขอบเก้าอี้ซึ่งทำให้เราเจ็บตัวได้เหมือนกันแล้วก็ตอนกลางวันถ้าเกิดเป็นไปได้ผมจะแนะนำว่าให้นอนพักผ่อนนิดนึงเพราะว่าคนท้องเนี่ยจะง่วงนอนมากถ้าเราทู่ซี้ทำงานฝืนทำงานไปทั้งวันเนี่ยตอนบ่ายนี่หมดพลังงานแน่นอนเพราะฉะนั้นตอนกลางวันก็พักผ่อนหน่อยเพื่อให้มีพลังงานตอนเย็นแล้วจะได้ลดการเกิดอุบัติเหตุกับคุณแม่ได้ ทุกๆวันนี้คุณแม่ทุกท่านนะครับนอกจากจะเป็นคุณแม่แล้วก็ยังต้องทำงานไปด้วยนะครับผมเชื่อว่าทุกๆท่านก็ไม่จำเป็นต้องลาออกจากงานมาเพื่อมาตั้งครรภ์เก้าเดือนนะครับสามารถที่ทำงานได้นะครับเพียงแต่ว่าปรับตัวเองให้เข้ากับ แต่ละช่วงอายุของการตั้งครรภ์แค่นั้นเองคุณก็จะสามารถมีทารกที่สมบูรณ์นะครับแล้วก็สามารถตั้งครรภ์ได้อย่าง มีสุขภาพดีทั้งคุณแม่และลูกตลอดเก้าเดือนครับ
ไม่ว่าจะเป็นช่วงไหนของการตั้งครรภ์ อุบัติเหตุเล็กน้อยที่เกิดขึ้น อาจทำให้คุณแม่บาดเจ็บ และเป็นอันตรายต่อลูกในท้องได้นะคะ เมื่อเกิดอุบัติเหตุแล้ว หากมีเพียงแค่รอยฟกช้ำตามร่างกาย คงไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่ค่ะ แต่ควรสังเกตว่าไม่มีอาการเหล่านี้ด้วยนะคะ ไม่มีเลือดไหลออกทางช่องคลอด ถ้าล้มแล้วมีเลือดไหลออกจากช่องคลอดแล้วก็ อาจเป็นไปได้ค่ะว่า รกมีการลอกตัว อาจเป็นอันตรายทำให้คลอดก่อนกำหนดได้นะคะ ไม่เจ็บท้องและมดลูก เพราะอาการเจ็บท้องจะบ่งบอกถึงการได้รับการกระแทกค่ะ ลูกไม่ดิ้น หากนับแล้วว่าลูกไม่ดิ้นเลย หรือดิ้นน้อยลงจนผิดสังเกต ให้รีบไปพบคุณหมอทันทีนะคะ